รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
Best International Travel and Agency
เงินฝากปันน้ำใจจากธนาคารออมสินบัญชีเดียวที่คุณปันน้ำใจให้สังคมได้
ร้านยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัว
ชาวบอนโจโน ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันทึกท่องเที่ยวนะคะ พบกับบุ๋มกุญชลีค่ะ
และก็โจโจ้พิมนาราค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
จตุรัสใจกลางของกรุงมิลานหรือมิลานโนรัฐสุด
ประเทศ
อิตาลี
นะคะข้ามทวีปมาเลยทวีปยุโรปนั่นเองและเราไม่ได้มากันสองคนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเรามาสองคนเนี่ยก็จะดูไกลๆอยู่เราอยากเชิญคนสวยเพราะว่าเป็นเมืองแห่งแฟชั่นด้วยถูกไหม
อ้าวนี่คือเรียกว่าหัวใจเลยนะของ fashion week ต้องมาจากมิลานโน และที่สำคัญนะฮะเราก็เลยเฟ้นเอานะคะระดับนางแบบ fashion week
ที่ดังที่สุดในประเทศไทย
ถูกต้องค่ะ
เชิญเลยไหม
เชิญเลยไหม
ขอต้อนรับคุณนะคะจีน่าวิรยาและคุณน้ำตาลชลิตา
สวัสดีค่ะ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 
ตอนนี้ค่ะก็พาน้องน้ำตาลและน้องจีน่านะคะมาได้เรียกว่าเปิดประสบการณ์บันทึก ความสวยงามของเมืองแบบว่าสไตล์อิตาเลียโนที่เมืองหลวงทางตอนเหนือต้องบอกอย่างนั้นนะก็คือเมืองมิลาน เมืองมิลานก็คือว่าประเทศอิตาลีหรือว่าสหรัฐอิตาลีนะคะเขาจะมีแคว้นทั้งหมด 20 แคว้นด้วยกันแต่ว่าจุดที่เราอยู่นี่คือแคว้นลอมบาร์เดียที่อยู่ทางตอนเหนือ ใช่แหล่งรวมวัฒนธรรมอารยธรรมแฟชั่นอาหารการกินการช้อปปิ้ง
อันนี้จะบอกว่าน้ำตาลเนี่ยมาครั้งแรก
ครั้งแรกของหนู
นี่มาในยุโรป
ยุโรปครั้งแรกก็คือมาที่อิตาลีเลย
ไม่ตอนเขาประกวดนางงามเขานู่นอเมริกาไง
ไม่ประกวดที่ฟิลิปปิน
ที่ฟิลิปปินส์นี่กันนะตัดป้า
เอามาครั้งแรกรู้สึกยังไงดีกว่า
จริงๆอ่ะคือเป็นความฝันหนูเลยที่หนูอยากจะมายุโรปมากๆ เพราะว่าหนูรู้สึกว่ายุโรปแบบมันเป็นเมืองของความโรแมนติก แล้วก็ความแบบเรื่องราวต่างๆของประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยหนูอยากมาเห็นด้วยเนื้อตาแท้ที่แบบเห็นตรงเนี้ยว่ามันยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน มันดูแบบมันกี่ร้อยปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอยากมาเจอ ผู้คน ต่างๆ
ได้เจอแน่นอนค่ะผู้คนนะคะเพราะว่า จีน่าเลยค่ะ
หนูอยากมาช้อปปิ้งแล้วถ่ายรูป
โอ้ยๆนี่จะบอกว่าครั้งแรกหรือเปล่าหรือไม่นะ
เลยล้วน ครั้งแรก
จริงเหรอ
ครั้งแรกกับอิตาลี
คุณพระคุณเจ้า
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยครั้งแรกต้องไม่ธรรมดาเพราะว่าทริปนี้นะคะจะพาทั้งจีน่ากับน้ำตาลนะคะ ได้รู้จักคำว่าผู้ดีอิตาเลียโน
เอ้ยอันนี้ หนูว่าหนูไม่ได้ละ สภาพหนูไม่ให้
ทำไมอ่ะ จะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ต้องฝั่งนี้
เอ้ยดูสิไม่ธรรมดา นี่คือความยิ่งใหญ่คำว่าเดล มิลานโนก็คือว่าแห่งเมืองมิลาน ฉะนั้นไปทุกที่จะมีดูโม่หมดเลยนะ แต่ดูโม่ที่นี่จะยิ่งใหญ่เนื่องจากว่าเขามีอายุร่วม600กว่าปี
600กว่าปี
แล้วสร้างตั้งแต่ลงเสาเอกครั้งแรกเลยนะ โดยราชวงศ์นวิสคอนติที่เขามาขอพร ให้การมีลูกของเขาได้สำเร็จแล้วก็สืบสกุล ฉะนั้นหนูสองคนนี้เหมาะเลยนะ ที่จะมาขอพรที่นี่
เรื่อง
อย่างน้อย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ขอกันแบบมี
เอาเราไม่ได้ขอมีลูกแต่เราขอมีพ่อของลูกก่อน พระแม่มาเรียหรือว่าในชื่อนะของพระแม่แห่งพระคริสต์เนี่ยอยู่ข้างบนยอดเลยไหมฮะเห็นไหมสีทองนั่นเนี่ยจากพื้นขึ้นไปเนี่ย175 เมตรนี่นะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นวัตถุศาสนาจักรก็คือเลยฮะก็คือองค์พระแม่นี่แหละเป็นบรอนซ์แล้ว cover ด้วยทองคำแต่ละองค์แต่ละองค์บนยอดนะฮะทั้งหมดเนี่ยมี 1,300 กว่ายอดเลยนะคะก็จะไป saint ก็คือนักบุญ คนที่ทำดีไม่ดีอะไรก็ตามแต่ตายไปเนี่ยเขาทางศาสนจักรทางวาติกันบอกว่านี่คือนักบุญนี่คืออรหันต์ก็เลยให้เป็น saint ฉะนั้นอยู่ข้างบนยอดก็จะเป็น saint ต่างๆ ตรงใกล้ๆตรงจัตุรัสนี้นะคะ ยังจะมีอะไรปะฮะเขามีลานกว้างนะฮะแล้วถัดมาเนี่ยคือมีถนนช้อปปิ้งที่ถือว่าเป็นมิลานแฟชั่น
ที่นี่แหละ เสียตังค์เยอะมาก
นะ ไปต้องเข้าไปต้องเข้า
ต้องกราบขอบพระคุณเบสมากๆเลยจริงๆค่ะ ที่แบบว่าพาดิฉันมาทัวร์แบบนี้รู้สึกแบบดีมากๆเลยอ่ะต่อปะเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งไหม
เดี๋ยวเราถ่ายรูปสวยๆต้องมีรูปเก็บไปแล้วก็หลังจากนั้นเราจะเดินช้อปปิ้งกันเนาะ
ค่ะ
ว่าที่นี่ก็จะเป็นแหล่ง
ระดับนางแบบนะฮะแล้วก็ระดับนะคะตัวท็อปนะฮะ
จักรวาล
จักรวาลด้วยนะฮะแม่ว่านะให้เขาอยู่กันเถอะ
เออใช่
เขาจะอยู่บนยอดเล็กคนหนึ่งก็คือว่าอยู่ในระบบใช่
โอเคไปค่ะไป ตรงนี้ก็คือจุดช้อปปิ้งละ
ใช่ค่ะเลยมานิดเดียวจากตัวบริเวณของดูโอโมมหาวิหารแห่งมิลานเนาะก็คือนะวิกเตอร์เอมมานูเอลนะคะซึ่งเป็นเหมือนกับห้างสรรพสินค้าที่มีอาคารด้วยกันสี่หลังวางอยู่แล้วก็สร้างเป็นหลังคาครอบไว้ข้างบน
เวลาถ้าเกิดลูกค้าที่เขามาถ่ายตรงหน้าวิหารดูโอโมแล้วเขาก็จะมีเวลาที่จะมาช้อปปิ้ง
แน่นอน
เพราะว่าน่าเดินมากจริงๆอย่างพี่เองแล้วก็หรือนักท่องเที่ยวหลายคนที่มาเขาก็ชอบนะเวลามาเดินแล้วมันเพลินตา
แล้วมันมีจุดที่บอกว่า must to do ก็คือว่า ตรงกลางเนี่ยนะของถนนวิกเตอร์เอมมานูเอลนะคะสั้นๆนี่นะมันมีพื้นที่ใช้หินอ่อนเนี่ยนะฮะประดับประดาแล้วเป็นรูปนะคะของสัญลักษณ์ในแคว้นต่างๆและมีแคว้นหนึ่งที่สำคัญเลยนะคือแคว้นตูริน
คือ
เป็นรูปกระทิงนะฮะกระทิงดุนี่แหละค่ะแล้วกำลังพังงาขึ้นมาแล้วคนที่นี่เขาก็บอกว่าหากเราเนี่ยนะคะเอาเท้าเนี่ยไปเหยียบนะฮะกับไข่กระทิงแล้วหมุนรอบตัวนั่นเนี่ยหนึ่งจะได้กลับมาใหม่อีกครั้ง
ได้กลับมาแล้ว
น่าเห็นไหม
กลับมาแล้วก็ทำแล้ว
ใช่สองนะคะพรที่ขอเนี่ยจำสำเร็จผลจนปัจจุบันนี้นะคะไข่กระทิงนะคะ ไม่เห็นแล้วเพราะมันเป็นหลุมโบลงไปข้างล่างเลยพี่โบ
อ๋อโอเคก็ต้องพา
ไปดู
หน่อยไหมไปดู
ค่ะแล้วก็ยังมีช้อปปิ้งมีร้านซาวินี่เจลาโต้อร่อยมากมีหลุยส์วิตตองด้วยนะ
สนับสนุนโดย
Best International Travel and Agency
Magic Farm Fresh ดื่มง่าย สดชื่น อร่อยแรง10 บาท ลองเลย
ซามูไร Wi-Fi The world is your
เช้าวันที่ 2 ของการเดินทาง ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเว
เวโรนา
โรนา เวโรนาก็คืออีกเมืองหนึ่งในอิตาลีนั่นเองแล้วก็ถือว่าเป็นเมืองที่โรแมนติกมาก
ค่ะ
เพราะว่าเป็นถิ่นกำเนิดของโรมิโอแอนด์
เออ
จูเลีย
จูเลียตนั่นเอง
อุ้ยเป็นเรียกว่านวนิยายโศกนาฏกรรมแห่งความรักการต่อสู้ระหว่างตระกูลหนึ่งกับตระกูลหนึ่ง
เออ
ทั้งสองตระกูลนี้มีข้อขัดแย้งกันแต่สุดท้ายแล้วนะความรักนะคะก็ทำให้
เออ
ชนะทุกสิ่ง
ความใช่ความขัดแย้งกันเนี่ยก็ประสานกันได้แต่ก็ประสานกันเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยปลายทางจบไม่ค่อยสวยที่เป็นเรื่องราวของในสมัยรัชกาลที่6เนี่ยได้นำเอาบทละครของวิลเลียมเชคสเปียร์
เออ ค่ะ
ที่อังกฤษ
อืม
เข้าไปที่ไทยอ่ะ
นี่นะเอาไปในไทยแต่จริงๆนะที่นี่คือต้นกำเนิดก่อนที่เชคสเปียร์
ค่ะ
จะเอาไปใช่ไหม
จะเอาไปเนี่ยอยู่ที่นี่
ค่ะ
อ๋อ
เอ
และที่สำคัญเนี่ยที่เขาบอกว่าจะต้องไปทำอะไรนะที่เป็นจุด
อ
รูปนม
ไฮไลท์เลย
เอ้านี่คืออันดับแรกแล้วนะในอิตาลีนะคะมันก็จะวุ่นวายอะไรกับไข่
อ่า
แล้วก็อะไรที่เป็นหน้าอกเนี่ย
อ่า
เหมือนว่าคนที่นี่ถ้าเกิดความซวยบ้างความที่อะไรอย่างนี้บ้างเนี่ยเขาให้ผู้ชายให้จับไข่
เออ
อ่าฮะผู้หญิง
ส่วนผู้หญิงเนี่ยนะฮะให้จับที่หน้าอก
อ่า
ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าเกิดมาที่เวโรนานี้เป็นตำนานเป็นบ้านเกิดของโรมิโอและจูเลียตอยากจะประสบความสำเร็จเรื่องความรักให้มาจับหน้าอก นะคะของจูเลียต
จูเลียต
ที่บ้านจูเลียตบ้านหมายเลข23ค่ะที่รักเดี๋ยวจะต้องไป
ค่ะ
อ่า
กัน
โอเค
อันนั้นเดี๋ยวแต่ว่าไม่ใช่มีแค่นั้นระหว่างทางจะเห็นว่าเมืองเนี่ยเขาโร
ค่ะ
น่ารักมาก
แมนติกมีความคลาสสิกนะคะ
ใช่
ก็จะเห็นตึกรามบ้านช่องอันเนี้ยแต่งสีสันที่แบบว่าสไตล์ของเขาเลยเนาะ
ค่ะ
ใช
แล้วจริงๆแล้วพี่เองอะก็ชอบเวโรนามากเพราะว่ามันโรแมนติกอะ
่ โรแมนติก
และที่สำคัญนะอันนี้มีจุดแลนด์มาร์กเลยนะ
อืม
ค่ะ
ก็คือเนี่ยอารีนา
อืม
คอลอสเซียม
หรือคล้ายๆกับโคลอสเซียมแห่งกรุงโรม
อือหือ
ในยุคก่อนนี่นะอันนี้สร้างมานะคะตั้งแต่ศตวรรษที่1แล้วอ่ะมาดูกันสิคะว่าเขาสวยงามมาก
แต่ อันนี้คือสร้างมาตั้งนานแล้ว
นานแล้วประมาณร่วมเกือบ
อ๋อ
1,900 กว่าปีนะสร้างเอาไว้เป็นอีกฐานหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนได้ว่าเป็นศูนย์กลางของ
อ๋อ
หัวเมืองทางตอนเหนือ
อ๋
อ่าฮะ
โรมนี่คือเป็นศูนย์กลางของ
อ
Center of Roma
อือหือ
และนี่คือเป็นหัวทางเหนือ
อ๋อ
ค่ะ
นั่นหมายความที่ไหนก็ตามที่มีจุดศูนย์กลางกับปกครองเนี่ยจะต้องมี entertaining นอกจากอารีนาแล้วในเมืองแล้วเดี๋ยวให้แม่บุ๋มเนี่ยนะคะเขาพาหนูทั้งคู่เนี่ยนะคะได้ไปเดินช้อปปิ้งเล็กน้อยเพราะเมืองนี้ก็น่ารักมีอะไรที่
ค่ะ
ได้
สนใจเยอะ
ช้อป
ได้สิ
มากมาย
ปิ้งน่าเดินมาก
ได้สิ ได
ต้องเสียตังค์แล้ว
้
ฮะต้องเสียตังค์ชอบ
นี่แหละเนี่ยหัวมุมค่ะหลุยส์วิตตองค่ะ
ช้อปปิ้ง
เลยไปกันลาฟลอเรนค่ะ
โอเค
อ่าโอเค
เอาไปนอนแล้วเดี๋ยว
รับล้อเล่น
เราเดินช้อปปิ้งก่อนแล้วเสร็จเราก็จะไปดูที่บ้านเลขที่23กัน
ได้หมดเลยไปครับไปค่ะ
ไป ไป เป็นไงบ้างพอมาถึงเวโรนารู้สึกไงอะ ดีไหม
มึงน่ารักมาก
น่ารัก
มันเหมือนแบบเราเห็นแต่ในหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอจริงๆแล้วแบบมันสวยมากมันของจริงมันน่ารักมาก
แล้วก็ที่จะเห็นว่าทางที่เราเดินที่กำลังจะเดินไปบ้านโรมิโอจูเลียตเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีแหล่งช้อปปิ้งเป็น shop ต่างๆนานา มีของขายเยอะมาก ดูบ้านเรือนของเขานะคะ ก็จะมีความคลาสสิกเนาะ
ครบจบในที่เดียว
ใช่แล้วถ่าย
กินไอติม
ไอติมเจลาโต้ที่นี่อร่อยมากเดี๋ยวจะพี่พาไปกินไอศครีม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปจับอะไรนะหน้าอก
ได้
โอเคไปเดินไปเรื่อยๆ น่ารักเนาะ ตอนนี้เราถึงแล้วบ้านเลขที่ 23 บ้านจูเลียตนะคะ เดี๋ยวเห็นไหมคนมากันเยอะมาก
ใช่แล้วระหว่างทางตอนขาออกคนก็จะเขียนไว้อะไรอย่างเงี้ยแบบขอให้รักกันแบบยาวนาน ถ้าเลิกกันก็มาลบด้วยนะ
ลบยากนะคะ เพราะเป็นปากกาติดกำแพงเลยนะคะ และนี่ด้านหลังของพวกเรา3คนก็คือ รูปปั้นจูเลียตที่เขาบอกว่าจะต้องมาจับหน้าอก
จับแล้วเราขอหรือว่ายังไงแม่หรือว่าต้องลูบก่อนขอหรือขอแล้วลูบ
ก็ได้ทั้งหมดแหละ ให้ตั้งใจอธิษฐานแล้วก็ลูบไปแล้วขอเห็นไหมคนเข้ามาขอกันเยอะเดี๋ยวเราไปตั้งจิตดีๆ แล้วก็ขอเรื่องของความรัก
โอเค
ความรักที่รักสมหวังแล้ว
ชัดสุด
ๆสุดๆไป เอาล่ะเดี๋ยวเราหมดจากตรงนี้นะคะ จะพาคุณทั้งสองนะคะ ไปที่ที่โรแมนติกอีกที่หนึ่งนั่นคือเกาะเวนิส ซึ่ง เรือกอนโดล่าเคยนั่งไหม ยังไม่เคยมา
อิตาลีหนูยังไม่เคยมาเลย
ลืมนะเราจะพาน้ำตาลและจีน่าไปล่องเรือกอนโดล่า
ได้
ที่เกาะเวนิสค่ะไป
สุดยอดแห่งดินแดนศิลปะประเทศอิตาลี ทั้งวัฒนธรรม สถาปัตยกรรม และทิวทัศน์อันงดงามของทะเลและภูเขาแสนโรแมนติกไม่ว่าจะเป็น เที่ยวชมบ้านเกิดตำนานรักโรมิโอแอนด์จูเลียตที่เวโรนา เวนิส โคลอสเซียม หอเอนเมืองปีซ่า รวมทุกอย่างไม่ต้องจ่ายหน้างาน เริ่มต้นเพียง 75,999 บาท เดินทางตั้งแต่ธันวาคม 2566 เป็นต้นไป สนใจเดินทางกับ Best International สามารถจองได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศใกล้บ้านท่าน หรือสอบถามได้ที่ Facebook Best International
สนับสนุนโดย
Best International Travel and Agency
เมจิกฟาร์มเฟรชดื่มง่าย สดชื่น อร่อยแรง 10 บาท ลองเลย
เงินฝากปันน้ำใจจากธนาคารออมสิน บัญชีเดียวที่คุณปันน้ำใจให้สังคมได้
ลงมาเลยค่ะ ลงมาเลยค่ะถึงแล้วค่ะ 안녕하세요 ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่มันดูถือธงแดงไง
น้ำตาลตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเวนิสนะคะใช่ไหมจีน่า
ใช่ค่ะ
และนี่คือกัปตันเรือของเราที่
ใช่
กอนโดเรีย
รวม
เราจะไปเกาะเวนิสกันยังไงคะคุณโจโจ้
แน่นอนแล้วก็ต้องพาทุกท่านนั่งเรือก่อนเป็นเรือเฟอร์รี่ข้ามเกาะไปฝั่งโน้นหนึ่งสิ่งต้องทำคือนั่งเรือกอนโดล่า
เขาเตรียมชุดมาแล้ว
นี่ก็เปลี่ยนปะ
ใช่
แม่เปลี่ยนหนูเปลี่ยน
ยอมกันไหม
เราสองคนอะ
อันนี้เลย
เราสองคนไปซื้อชุดเปลี่ยนกันแล้ว
ไปฉายชุดเปลี่ยน
เปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง
ไปเลยค่ะ
อ๋อรู้แล้วเอาผ้านี้มาทำเป็นเกาะอกไง
หนู
ตอนนี้เราก็ลงมาเรือเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเรากำลังจะไปที่เกาะสีชัง
ไม่ใช่
เดี๋ยว
เกาะช้าง
เดี๋ยวไปที่เกาะเวนิสหรือเวเนเซียแม่
ดูจากกัปตันเรือนะคะช่วงนี้เขาปล่อยให้เรือขับเอง
นี่เดี๋ยวก่อนชุดนี้เขาเรียกว่ากอนโดลี ต้องถ่ายรูปไหมเป็นกอนโดเลียเป็นเหมือนกับว่าคนเราละพายเรือนะครับเป็นนายทันเรือต้องชุดนี้ของกอนโดล่านั่งเรือเฟอร์รี่เนี่ยข้ามไปฝั่งของเกาะเวนิสประมาณ 15 นาทีด้วยกัน บนเกาะเวนิสเนี่ยจะรวบรวมวัฒนธรรมนะครับด้านของศาสนาไว้ที่นี่ แล้วเราก็จะไปนั่งแบบ feel อย่างนี้ด้วย แล้วก็ไปนั่งจิบแบบเครื่องดื่มพร้อมกับอาหารโดยเฉพาะพวกซีฟู้ดสปาเกตตี้สีดำเส้นดำหมึกดำเนี่ยต้องมาทานที่นี่
เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ไปสักประมาณ
15 นาที
15 นาทีนะ เราก็จะไปขึ้นบนเกาะเวนิสกันละ
ค่ะ เดี๋ยวโทรสั่งปลาหมึกก่อน หมึกกระตอย สวยงาม
ค่ะ
นี่คือความฮารุฮารา ความเป็นเวเนเซีย
ใช่
เวเนเซียนะคะ การล่องเรือกอนโดล่าเนี่ย
ทุกเมืองคือมีอะไรแบบว่า
กิมมิคของมัน
ให้ว้าวทุกอันเลยจริงๆอ่ะ
อย่างเช่นมาที่เวเนเซียหรือเวนิสเนี่ยเราก็ต้องล่องเรือนะล่องเรือ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยคลองพวกเนี้ยมันเป็นคลองที่แบบว่าเป็นคลองขุดนะฮะด้วยแล้วก็คลองธรรมชาติส่วนหนึ่งนะก็คือไว้สำหรับขนส่งสินค้าไง ขายของเนี่ยนะฮะ transfer ไอ้พวกเหมือนกับเนี่ยสินค้าในลงเรือเล็กเนี่ยแล้วเข้ามาจากเรือใหญ่เนี่ยแถบนี้ก็คือโกดังหมดเลยนะ แต่ว่าโกดังนี่ไหมสามารถเอาเรือเนี่ยนะเข้าไปในช่องเลยเนี่ยใช่ตรงนี้แต่ว่ามันจะมีเหมือนกับเห็นไหมมันจะมีประตูน้ำเห็นไหม เรือนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากที่ไม่ได้ขนส่งสินค้าเพราะมันไม่ใช่แบบว่าที่คงที่ขายสินค้าใช่ไหมเขาก็เลยเปลี่ยนมารับนักท่องเที่ยวในการล่องบรรยากาศจะดีเห็นไหมสวยมากเลยบ้านเบิร์นเห็นไหม
ว้าว เที่ยวสนุกไหมคะ
สนุกมาก
สนุกมากอะไรด้านหน้าของเรานี่คืออะไรคะ
สปาเกตตี
อุ้ยแล้วทำไมแบบว่าสำเนียงอะได้เลยอ่ะ
สปาเกตตี้ทำไมมันเป็นสีดำล่ะ
นี่คือ
เพราะว่าเป็นหมึกดำ
ดำเก่งมากเลยอะทำการบ้าน
สุด
เลย
สุดๆ
ไม่ได้เขาเป็นถือว่าเป็น signature ที่เวลาที่มาที่เวนิสเนี่ยจะต้องทาน
เอาล่ะความสนุกของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นี่เพิ่งแค่สัปดาห์แรกยังสนุกขนาดนี้
เพราะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะพาลูกๆทั้งหลายสาวๆทั้งหลายเนี่ยไปสวยงามที่เมืองมหานครใจกลางแห่งวัฒนธรรมศิลปะแบบเรเนซองส์คือเมืองฟลอเรนซ์
ว้าว
ฟลอเรนเซ่
ใช่
สวยนะที่เนี่ย
ใช่ค่ะ
จริงๆเอาแหละถ้าคุณผู้ชมนะคะดูแล้วอยากมาตามรอยทัวร์แบบพวกเราทั้ง 4 คนที่อิตาลีนะคะ สามารถเข้าไปชมได้ในเว็บไซต์ bestinternational.com นะคะหรือในแฟนเพจ Best International นะเรามีรายการทัวร์ยุโรปนะคะ ทุกประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นตะวันตกแล้วก็ตะวันออกในฝั่งสแกนดิเนเวียนเรามีหมดเลยนะเอาละนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วเนาะ
ค่ะ
ตัวลาไปก่อน
ช่อง 5 กดเลข 5 นะคะ
ทุกวันเสาร์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มค่ะ
อย่าลืมนะคะติดตามได้ในรายการบันทึกท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เราทั้ง 4 คนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เซราค่ะ
ลาไปพร้อมกับหมึกดำเลยค่ะ ชิมเลยชิมเลย
มีอีกหนึ่งอย่างที่คอยอำนวยความสะดวกสบายให้ทั้งทริปเลยก็คือซามูไร Wi-Fi เล็กกระทะร้อนแบบนี้นะคะบอกเลยว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเล่นแรงพุ่งปรูดปรี๊ดปาดมาก จะอัพรูป อัพคลิป search อินเทอร์เน็ตหรือว่าไลฟ์สดก็ไม่มีติดขัดเลยค่ะ กับซามูไร Wi-Fi
สวัสดีครับ กลับมาพบกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นจากธนาคารออมสิน โครงการที่สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกลุ่มองค์กรชุมชน สถาบันอุดมศึกษา และธนาคารออมสิน ในการทำงานร่วมกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องครับ วันนี้ผมอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สมุนไพรชีววิถีตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง บ้านคลองปะกั้งจังหวัดนครราชสีมา โดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ร่วมกับธนาคารออมสิน ช่วยกันส่งเสริมพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งได้รางวัลชนะเลิศ Best of the Best ประเภทอยู่ดี ในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับ ตอนนี้ผมอยู่กับลุงจิตประธานกลุ่ม สวัสดีครับ
ผมสมศักดิ์มากด่านกลางนะครับ หรือลุงจิต เป็นประธานกลุ่มสมุนไพรชีววิถีบ้านคลองปลากั้งนะครับ
อยากให้คุณลุงแนะนำชุมชนหน่อยครับ
ชุมชนของเราก็เป็นชุมชนท่องเที่ยวเนาะจะมีการปลูกผักปลูกพืช แลนด์มาร์คที่น่าดูน่าชมก็จะเป็นที่จุดชมกระทิงนะครับ จะมีหอสูงๆได้ดูกันได้เที่ยวชมธรรมชาติได้ดูสัตว์ป่านานาชนิด
น้องๆนักศึกษาเข้ามาช่วยเหลือกลุ่มในด้านใดบ้างครับ
น้องๆนักศึกษาก็มาช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์สมุนไพรให้สวยงามขึ้น จัดกิจกรรม ท่องเที่ยวโดยทำผ้าอีโก้ปิ้นนะครับ แล้วก็ช่วยมาทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เราได้รู้จักมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
การพัฒนาต่อยอดอนาคต คุณลุงวางแผนยังไงครับ
ผมก็อยากจะเสริมกิจกรรม ในด้านการท่องเที่ยว การค้าขายทางออนไลน์เนาะจะได้ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักสินค้าของเรา ชุมชนของเรามากขึ้นครับ
และนี่ก็เป็นชุมชนแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติอย่างแท้จริงครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น จะเป็นที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม ที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพ มีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม